อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้วิธีการเซฟคลิปใน TikTok นะคะ แบบที่ไม่มีลายน้ำนะคะ เราเข้าไปที่ App Store นะคะ เพื่อไปดาวน์โหลดแอป SafeTok นะคะอ่าเข้าไปเลยค่ะ SafeTok ตรงนั้นนะคะ พิมพ์เข้าไปอ่ามันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ สีดำๆอย่างนั้นนะ ดาวน์โหลดลงเครื่องเลยค่ะ ดาวน์โหลดไว้เลยนะคะ ของบุ๋มเนี้ยจะดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะคะ อพอเสร็จแล้วนะคะ เข้าไปที่แอป TikTok ของเรานะ ไปดูคลิปที่เราอยากจะดาวน์โหลด โอเค สมมุติว่าบุ๋มอยากที่จะดาวน์โหลดคลิปนี้นะคะ ไปไปโพสต์ในแพลตฟอร์มอื่นๆนะคะ ผมก็จะเข้าไปที่จุดสามจุดค่ะ คัดลอกลิงก์ค่ะ มันจะคัดลอกอัตโนมัติเลยนะคะ คัดลอกลิงก์เสร็จนะคะ เข้าไปที่ Save Tok ค่ะ อ่า แล้วก็ไปที่ Save TikTok นะคะ ตรงนั้นค่ะ คลิกเข้าไปนะคะ แล้วเราก็กดคำว่า Save Now แค่นั้นเลยค่ะ มันก็จะทำการประมวลนะคะ มันอาจจะมีโฆษณาขึ้นบ้างนะ แล้วก็กดทิ้งได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นแอปฟรี อ่า มันดาวน์โหลดอยู่นะคะ ให้มันประมวลให้เสร็จนะคะ ขึ้น saving แล้ว เข้าไปที่ คลังรูปภาพของเรานะคะ อ่า เข้าไปที่ดูวิดีโอของเราเลย มันจะเซฟอัตโนมัตินะคะ ตรงนี้นะคะ ไม่มีลายน้ำแล้วเห็นไหม เราก็สามารถที่จะเอาไปโพสต์ในแพลตฟอร์มอื่นๆได้นะคะ